สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการปักหมุดนะครับ บริการใน ไลน์ นะครับผมเอาไว้ตรงหน้าหลักของ ไลน์ เราจะทำยังไงนะครับ มีวิธีการปักหมุดยังไงนะครับผมเราสามารถลบหรือเพิ่มบริการพวกนี้เข้าไปได้นะครับผมโอเคนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูกันนะครับผมผมก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม ก็ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ ของเราเลยนะครับ
ตรงนี้ก็คือตัวอย่างของบริการที่เราปักหมุดไว้นะครับ ตัวด้านบนนะครับจะมีทั้งหมด
สูงสุดคือ แปด รายการนะครับผมเราสามารถที่จะลบรายการใดรายการหนึ่งออกก็ได้ หรือลบออกแล้วเปลี่ยนรายการใหม่เข้าไปก็ได้นะครับโอเคนะครับ เราจะไปดูวิธีทำกันนะครับ ก็ให้เรานะครับผมเข้าไปที่ไลน์ส่วนตัวของเรานะ กดเข้าไปที่ไลน์ส่วนตัวของเราครับ จากนั้นนะครับ ให้เราไปที่หน้าหลักของเรานะ จะอยู่หน้าไหนก็ตามนะครับ เข้ามาแล้วให้ไปที่หน้าหลักนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นบริการเห็นไหมครับ บริการทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะครับผมเราจะแต่งหน้าตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปกดตรงดูเพิ่มเติมนะครับผม ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ เพื่อนๆก็เห็นคำว่าแก้ไขนะครับ ให้กดตรงแก้ไขนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะ มันจะมีกากบาทอยู่ตรง ไอคอนของบริการนะครับผม จากนั้นนะครับ ถ้าเราจะลบนะครับ ก็กดกากบาทนะครับพอเรากดกากบาทเห็นไหมครับ บริการตรงนั้นก็หายไป ถ้าเราจะเพิ่มนะครับ เราก็สามารถที่จะกดเครื่องหมายบวกนะครับ ตรงบริการนั้น บริการนั้นก็จะขึ้นมาแทนนะครับผม หรือเราจะลบจะเพิ่มจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ จะเอาตรงไหน สูงสุดคือบริการพวกนี้จะอยู่ที่ แปด รายการนะครับ ที่จะขึ้นมาตรงหน้าตรงนี้นะครับผม เราได้บริการที่เราใช้บ่อยแล้วนะครับ ถูกใจพอใจแล้วก็กดบันทึกไปนะครับผม
ก็เรียบร้อยนะครับกับการปักหมุดบริการไว้บนหน้าหลักของ ไลน์ ส่วนตัวของเรานะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ